อ่านี่เป็นงานทัศนศิลป์อย่างหนึ่งรูปที่เห็นเนี่ยเป็นรูปธรรมชาติ นักเรียนว่ามีรูปอะไรบ้างคะ
มีลูกนก
นกเอออะไรอีกคะ
ไม้
ต้นไม้เออ
หญ้า หญ้า
อะไรมีต้นกระบองเพชรด้วยเหรอเออทางนี้ทางทางนี้มีต้นกระบองเพชรด้วยแล้วก็มีการ์ตูนใช่ไหมคะอ่ะมาตามมาเรามาดูทางนี้กัน
โอ้บี
โอ้อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะเออ
อุ้ย
นี่ก็เป็น เป็นทัศนศิลป์เท่านั้นเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอย่าเสียงดังมากมายสิ อ้าวไปดูสิคะไปดูสิคะเดินดูทางนู้นเลยข้างหน้าเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออ
เฮ้ย ไม่ต้องไปเทเลยไม่ต้องไปเท แล้วจะเป็นอันนี้ เอาตบไปของต๊อบ
เนี่ย เรียนหนังสือ เล่นฟุตบอลเอออะไรอีก นี่อ่าเรียนหนังสือด้วย
เป็นผู้ชาย
นี่ทำอะไรคะ งานเกษตรอ่างานเกษตร แล้วก็นี่ทำเวรสีใช่ไหมคะ
อันนี้เขาทำเอง
เออทำเวรสีเห็นไหม
เพื่อน
อ่า ทัศนศิลป์เห็นไหมคะ เออ นี่ก็เป็นงานทัศนศิลป์ไง เป็นรูปธรรมชาติ เออ เออ เขาเรียกอะไรอะวรรณคดี เออลิลิตพระลอ พระเพื่อนพระแพงพระลอตามไก่นี่พระลอหล่อด้วย เออใครเยอะแยะเลยเต็มหมดเลยอ่าเป็นงานประเภทไหนนะเรียกว่าอะไรนะทัศน์ เออเก่งมาก นี่เห็นไหมเนี่ย เก่งเห็นไหมเล่นสีเยอะเห็นไหม
หรือว่าจะย้อมสี
ดูเพื่อนดิทำสวย หลังจากไปดูมาแล้วนี่เห็นไหมระบายสีไม่สวยงามเห็นไหมคะอ่าต้องไม่ให้มีเส้นตัดแบบนี้ค่ะระบายไปแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ แนวอ่าไปเอามาระบายสิกระต่ายสีเทาเหรออ่า
พี่ผมเลี้ยงกระต่ายสีเทาผมก็เลยระบายตาม
อ๋อ โอ้อันนี้กระต่ายสีอะไรครับ
สีเขียว
กระต่ายสีรุ้งเหรอ กระต่ายสีรุ้งมีหลายสีด้วย
ผมอ่ะผมระบายเหมือนพี่ผมเลย
เสร็จแล้วโอ้โห อ่ะ เก่งมากค่ะสวยเลิศหรือยังสวยเลิศอ่ะสวยที่สุดของเพื่อนใช่ไหมคะ